มาแล้วจ้ามาแล้วสองสามสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายเนาะแจมๆสวยๆงามๆมาจ้ามาจ้าเริ่มกันที่นี่เลยครับพี่ๆ อ่ารวยล้นฟ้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 าไทยนะครับพี่ไทยเนาะพี่ๆถามว่ารวยล้นฟ้า จีนไหมไม่มีนะพี่ที่สวนที่สวนผมไม่มีบอนจีนนะพี่บอนสีไทยล้วนนะบอนสีไทยล้วนนะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้รวยล้นฟ้าหน้าจีนเป็นยังไงนะแต่ของผมไทยแท้นะครับผม รวยล้นฟ้ากระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆเนี่ยหน้านี้เลย กระสีสวยๆแล้วจ้ากระถางห้า นี่เต็มเต็มฟอร์มจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่รวยล้นฟ้าเนาะอ่ะเลือกได้เก็บได้ชอบต้นไหนจิ้มเลยจ้านี่ให้ดู ทีละต้นนะครับพี่ รวยล้นฟ้าเนาะเนี่ยกระถางห้า สวยๆครับพี่กระถางห้าสวยๆ อันนี้เป็น วิจิตรจินดาต้นนี้ครับพี่เดี๋ยวให้ดูกระถางเหลือต้นเดียวละมั้งนี่อยู่นี่ วิจิตรจินดาครับพี่วิจิตรจินดา นี่กระถางห้านิ้ว วิจิตรจินดาสองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทเนาะวิจิตรจินดา สองร้อยไม่แน่ใจว่าต้นนี้เป็นไม้หน่อหรือเปล่านะพี่เนาะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าหน่อหรือชิ้นอ่ะกระถางห้านิ้วสองร้อยบาทนะพี่วิจิตรจินดา ไม้ใหม่ของหลวงพี่แก้วสมเด็จครับพี่ต้นนี้ เพชรสมเด็จด่างขาวเหลืองเม็ดแดงอ่ะด่างขาวเหลืองในต้นเดียวกันนะครับพี่อันนี้ด่างขาวเนาะอันนี้ด่างเหลืองสวยเลยชื่อว่าเพชรสมเด็จนะครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับเพชรสมเด็จ นี่ไม้หน้าสวยๆ ของหลวงพี่แก้วสมเด็จวัดเขาน้อยลังแตนถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่เนาะ นี่สวยๆจากเพชรสมเด็จสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีตรงนี้ นี่ เจ้าจักรพรรดิครับพี่เจ้าจักรพรรดิเม็ดสวยด่างแจ่มครับกระถาง ห้านิ้วต้นใหญ่ๆกันเลยนี่ใบนี้ออกด่างเหลืองทองเลยนะพี่สวยเลยนะ ด่างเหลืองทองสวยเลยเจ้าจักรพรรดิ ไซส์ใหญ่ ต้นนี้ สามร้อยบาทครับพี่เจ้าจักรพรรดิเนาะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เนี่ยผมแตะให้ดูนี่ด่างเหลืองทองสวยเลยใบนี้ครับพี่เม็ดชมพูแจ่มๆเจ้าจักรพรรดิกระถางห้านิ้วนะครับพี่สามร้อยบาทเนาะต้นนี้สวยๆแจ่มๆจ้า มาทางนี้เป็น อ่าสีกาญจนาภิเษกครับต้นใหญ่กระถางห้าเช่นกันครับพี่นี่สีการ สีการต้นนี้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สีการถ้าเป็นอันนี้คือเจนหนึ่งปกตินะพี่ถ้าเป็นเจนสองก็มันจะออกหน้าป้ายชมพูเข้มๆแล้วก็ขอบทองเนาะถ้าใครเคยดู คลิปผมเนาะอ่ะ ต้นนี้เป็นเขาเรียกกันว่า เจนหนึ่งเจนหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสีกาญจนาภิเษกต้นนี้ครับพี่ต้นใหญ่ๆเลย นี่เท้าหิรันกันบ้างครับพี่ตอนนี้เท้าหิรันพนาศูนย์กระถางห้าแดงๆสวยๆครับพี่เท้าหิรันพนาศูนย์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางห้านิ้วนะกระถางห้านิ้วครับพี่ เท้าหิรันพนาศูนย์ก็มีต้นนี้ครับพี่ แดง แดงเข้มสวยจริงๆสวยแสบตาเลยท้าวฮิรันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระบี่นายร้อยกระบี่นายร้อยโอ้ยหลอดใหม่หลอดใหม่ด่างมาเลยจ้ะ หลอดใหม่ด่างสวยแล้วกระบี่นายร้อยด่างเหลืองนะพี่ใบนี้ออกด่างเหลืองเลย ขาวเหลืองสวย กระบี่นายร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ กระถางสี่นะพี่กระบี่นายร้อยนะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับกระบี่ นายร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นอ่านางวิชุดาครับพี่นางวิชุดาฟอร์มกอฟอร์มกอ ฟอร์มกออ่ะ นี่ ฟอร์มกอ มี ประมาณสักสามต้นในกระถางครับพี่นั่น สามต้นในกระถางนะฟอร์มกอฟอร์มกอ นี่ สามร้อยห้าสิบบาทแล้วพี่กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วนางวิชุดาฟอร์มกอสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วนะครับ กำลังเริ่มกัดสีนะพี่เนาะเดี๋ยวตอนโตกว่านี้เขาจะกัดสีแจ่มกว่านี้นะพี่อันนี้กำลังเราใช้คำว่ากำลังเริ่มกัดเดี๋ยวจะชมพูเข้ม นี่ตอนโตเต็มวัยอันนี้ก็เริ่มแล้วนะพี่เริ่มกัดสีนะครับว่าเริ่มอ่ะ ถ้ากัดสีเต็มนี่สวยมากครับพี่กระถางละสามร้อยห้าสิบครับพี่อันนี้เช่นกันกระถางหกนิ้ว ฟอร์มกอมีหน่อน้อยๆอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ก็ฟอร์มกอเหมือนกันครับพี่ นี่ นางเอ้ยไม่ใช่นางสุชาดาขออภัยนะพี่เนาะ เพราะผมชอบจำสลับนางวิชุดากับนางสุชาดาอันนี้นางนางสุชาดานางสุชาดา นี่สุชาดา สามร้อยห้าสิบกระถางหกฟอร์มกอสวยๆครับพี่นี่ ได้แคปได้จิ้มได้เลยจ้ะต้นไหน ถัดมาด้านนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ครับพี่กัดสีสวยแล้วจ้าพันท้ายนรสิงห์กระถางห้า พันท้ายนรสิงห์กระถางห้าสวยๆนะครับพี่ นี่พันท้ายนรสิงห์กัดสีแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่พันท้ายนรสิงห์เนาะ นี่ใหญ่ๆไปเลยครับพี่เพราะว่าถ้าจะซื้อแบบว่าต้นเล็กๆสามสี่ใบแบบว่ากระถางสี่ต้นน้อยๆมันจะเขียวอย่างเดียวนะเขียวอีกนานกว่าจะกัดสีแบบนี้เนาะ อันนี้คือไม้ อ่าเป็นไม้แยกหน่อพันท้ายนรสิงห์ไม้แยกหน่อแล้วก็กัดสีไวครับพี่โตไวต้นใหญ่แล้วสองร้อยห้าสิบบาทครับกระถางห้านิ้ว พันท้ายนรสิงห์นี่แล้วก็มีต้นนี้ครับพี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆพาชมไปทีละต้นนะครับจะได้แบบว่าเออเลือกจะได้แคปทันไหมใช่ไหม <laughs> ชอบต้นไหนจะได้เออจะได้จะได้มองกันทันจะได้แคปกันทันนะพี่ บางทีผมก็เร็วไปก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับพี่บางวันอากาศมันร้อนนะพี่บางทีผมมาถ่ายตอนเที่ยงๆเงี้ยแดดแป๊ดเลยมันก็ต้องเร็วนิดนึงไงพี่เพราะว่าสงสารน้องเพราะว่าเดี๋ยวบอนบอนมันจะใบเสียนะถ้าว่ามาเปิดตู้ช่วงตอนเที่ยงวันนี้มันร้อนเนาะ ช่วงนี้ช่วงเย็นก็ค่อยๆสโลว์ได้ ต้นนี้นาลีบูรพาครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าหวานๆกระถางห้านิ้วครับพี่ นาลีบูรพาสวยหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า ตัวนี้ คู่ฝักเกาะเกร็ดจ้าคู่ฝักเกาะเกร็ดนี่ ด่างสวยๆ นี่ ได้ไหม โอ้ขออภัยครับพี่เพชรจันฉายเพชรจันฉาย เพชรเพชรจันฉายเพชรจันฉายตัวนี้ขออภัยครับไม่ใช่ไม่ใช่คู่ฝักคู่ฝักน่าจะไปตู้ไอ ตู้ริมนู้นแล้ว เพชรจันฉายครับพี่เพชรจันฉายต้นนี้ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เพชรจันฉายใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะฮาฟครึ่งเลยครับพี่ ฮาฟครึ่งเลยเพชรจันฉายนะครับสองร้อย ห้าสิบบาทหลอดใหม่มาละจ้า เพชรจันฉายสองร้อยห้าสิบนะครับ สวยๆต้นใหญ่ๆ แล้วก็มีต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้ ศูนย์หกนะเป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ เป็นลูกไม้เนาะ รหัส ศูนย์หก น่าจะเป็นน้องก้อยคนผ่านนะพี่ทำรหัสไว้เป็นลูกไม้พี่ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างหน้าทอง สวยเลยต้นนี้ ลูกไม้ ลูกไม้ผ่าหน้าชมพู ใบใบนี้ใบใหม่เปิด ทองสวยนะพี่ห้าร้อยบาทแล้วมีกับต้นนี้เนาะห้าร้อยบาทลูกไม้ผ่าด่างสวยหน้า ขาวชมพูทองเม็ดแดงครบครบกระถางห้านิ้วนะพี่ ฟอร์มกับกำลังเลยกำลังสวยเลยฟอร์มกำลังสวยเลย ห้าร้อยบาทนะพี่ลูกไม้ ผ่าด่างสวยต้นนี้นะครับ สวยจริงสวยจริง ถัดมาทางนี้เป็นสิบหมื่นอ่ะ อ่ะสิบหมื่นครับพี่สิบหมื่นกระถางห้านิ้วสิบหมื่นเป็นสิบหมื่นป้ายนะครับพี่ป้ายชมพูเนาะนี่เนาะพื้นใบเขียวป้ายชมพูแบบนี้นะครับพี่สิบหมื่น สิบหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางห้านิ้ว มีกระถางเดียวนะครับตรงนี้ด้านหน้านี้มีเห็นมีกระถางเดียวอ่ะสิบหมื่นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถาง ห้านิ้วอ๋อมีตรงนี้ต้นหนึ่ง นี่นี่จะป้ายแบบนี้นะพี่สิบหมื่นเนาะ สิบหมื่น สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสิบหมื่นกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว อ๋อแล้วก็นี่นี่อันนี้อันนี้คู่ฝักเกาะเกร็ดครับพี่คู่ฝักเกาะเกร็ดเนาะ คู่ฝัก ลูกไม้ผ่าเป็นลูกไม้คู่ฝัก เกาะเกร็ดต้นนี้สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาท ลูกไม้ผ่าคู่ฝักเกาะเกร็ดนะครับพี่ด่างสวยๆเลยเม็ดแจ่มๆ สามร้อยบาทแล้วก็มีทับทิมทองทับทิมทองตรงนี้ครับพี่ ทับทิมทองสองร้อยห้าสิบบาทครับทับทิมทองด่างสวยๆใบล่าสุด ใบล่าสุดอ่าใบนี้นะพี่ใบนี้นะ ออกอมเหลืองอมเหลืองหน่อยๆแล้วพี่อมเหลืองทองหน่อยๆนะนี่ ทับทิมทองครับต้นนี้ฟอร์มสวยเลยใบดก สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ทับทิมทองเนาะนี่ด่างสวยตั้งแต่เกิดนะพี่ดิวใบเบี้ยใบร่างฮาร์ปครึ่งเลย ฮาร์ปครึ่งตั้งแต่เกิด <laughs> อันนี้ใบแรกใบแรกเขาเนี่ยนะจะไม่ทิ้งเลยทับทิมทองสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้หน้าดินแห้งอ่ะเป็นแพนด้าด่างครับพี่แพนด้าด่างแพนด้าด่าง แพนด้าด่าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะนี่ แพนด้าด่างนะครับพี่ชื่ออันนี้ชื่อเขาจริงนะพี่ชื่อเขา <laughs> ชื่อบอลเลยนะชื่อที่เขาเอาไปจดชื่อกัน แพนด้าด่างนะครับไม้ใครผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าของใครตัวนี้คนที่ไปจดชื่อนี่แต่รู้ว่าใช้ชื่อว่าแพนด้าด่างนะครับ อ่าต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางห้านิ้วแพนด้าด่างเนาะ แล้วก็ด้านนี้มี บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์บัวสวรรค์ป้ายแจ่มๆสวยๆนี่บัวสวรรค์สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ฟอร์มกระถางห้า สวยๆนี่ใบใหม่แจ่มมากแล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับพี่ นี่เนาะน่าจะหมดรุ่นแล้วครับพี่เดี๋ยวต้องรอผ่าต้องอีกอีกนานเลยกว่าจะขึ้นได้ฟอร์มไซส์สวยๆแบบนี้เนาะ บัวสวรรค์นะพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมดรุ่นนี้ก็หมดเหลวรอผ่ารุ่นใหม่น่าจะอีกนานเลย มีลูกไม้ตรงนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มกอด่างเหลืองครับพี่ด่างเหลืองเนาะเป็นอ่าลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่า นี่ฟอร์มกอเลยเดี๋ยวผมขอเด็ดใบนิดนึง อันนี้ กระถางเอ่อกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วนี่ กอนี้กอนี้กอนี้ นี่ลูกไม้ผ่า เอา สองร้อยบาทแล้วกันพี่สองร้อยนะด่างเหลืองแบบนี้ฟอร์มกอไม่รู้ต้นไหนเป็นต้น <laughs> ขึ้นดอกมามีประมาณสักสามต้นมั้งสามต้นในกระถางเป็นลูกไม้ผ่านะครับไม้ผ่าใบนี้เปิดเหลืองมาสวยเลยสองร้อยบาทครับพี่ สองร้อยบาทใครชอบเลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้นะครับ ลูกไม้ผ่าด่างขาวเหลืองอันนี้เอาขาวนะใบนู้นเหลือง ถัดมาทางด้านนี้มีชมพูทวีปชมพูทวีปครับพี่ชมพูทวีปกระถางห้า สวยๆครับพี่ชมพูทวีป กระถางห้าใหญ่ๆอ่ะยกไปดู นี่ ชมพูทวีปนี่ ชมพูทวีปสองร้อยบาทนะพี่สองร้อยบาทฟอร์มกระถางห้าเนาะใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆป้ายสวยครับชมพูทวีปเนี่ยอย่างต้นนี้ใบใหม่ใบนี้ใบที่ผมแตะนะพี่ ป้ายสวยเอามาเลยสองร้อยบาทนะฟอร์มกระถางห้าใหญ่ๆนะพี่ชมพูทวีปครับ อ่ะเลือกได้ใหญ่ๆทุกต้นครับพี่ เทียบฝ่ามือให้ดู ไซส์กระถางห้านะครับไซส์ตั้งแม่เลยนี่ฟอร์มสวยๆ ชมพูทวีปกระถาง ห้านิ้ว ครับต้นไหนจิ้มต้นนั้นได้เลยนะครับพี่จิ้ม จิ้มเลือกได้เลยจิ้มเลือกได้เลยได้สวยของของสวยตรงปกแน่นอนจ้า สองร้อยบาทชมพูทวีปนะครับ ด้านนี้เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณ เทวาสุวรรณสามร้อยบาทกระถางสี่นะพี่พร้อมกระถางสี่สวยๆเลย นี่ เทวาสุวรรณ สามร้อยบาทนะครับ ตัวนี้สวยจริงสวยจริง สามร้อยบาทกระถางสี่นะมีกระถางสี่แต่เป็นกระถางสี่ที่ล้นมากล้นมากเทวาสุวรรณนะครับ มีต้นนี้เนาะแล้วก็มีต้นนี้ แต่ใบใบใหม่สวยนะตัวนี้ใบใหม่สวยเลยพี่ดูใบใหม่ นี่ด่างเหลืองออกมาเลยครับ เทวาสุวรรณสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาท ด่างสวยใบใหม่แจ่มมากแล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ก็แจ่มใบใหม่ใบนี้ครับพี่กำลังพุ่งขึ้นมากำลังกลางกลางสุดแล้วกำลังพุ่งขึ้นมาสามร้อยบาทนะพี่เทวาสุวรรณเนาะนี่ สวย สวยสวยทุกต้นเลยจ้า ตรงนี้เป็นพรหมพิมานพรหมพิมานฟอร์มกระถางห้านิ้วครับพี่ พรหมพิมานห้านิ้วพรหมพิมานห้านิ้ว พรหมพิมานหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่จัดไปใหญ่ๆเลยอะ ฟอร์มสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพรหมพิมานพรหมพิมาน สวยและใหญ่ ราคาคืนทุนคืนกำไร ให้ลูกค้าแล้วก็ชายชนครับพี่อะให้ใหญ่ๆไปเลยแบบนี้ชายชนนี่หลอดใหม่ สวยจึ้งแจ่บจริงไม่ผิดหวังครับพี่แดงแป๊ดออกมาเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายชนกระถางห้า ใหญ่ๆเป็นไง ป้ายแจ่ม สวย ไม่ไม่ต้องลุ้นนะพี่ไม่ต้องลุ้นเนาะ พี่พี่มานั่งซื้อชายชนนี่คือลุ้นแบบลุ้นใบต่อใบลุ้นทุกหลอดเลยใช่ไหมว่ามันจะแดงไหมอันนี้พี่ดู ไม่ต้องลุ้นนี่หลอดใหม่มาแป๊ดเลยแดงแป๊ดออกมาเลย นี่หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่แล้วก็มีรัศมีเงินต้นนี้ รัศมีเงิน รัศมีเงินโหป้ายลึกมากป้ายสวยกระถางห้านิ้วครับพี่ รัศมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบรัศมีเงินรัศมีเงิน แล้วก็มีต้นนี้นะพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรัศมีเงินเนาะ อันนี้เพชรศรีบุรพา เพชรศรีบุรพาไม้ใหม่โอ้ด่างเหลืองฮับครึ่งเลยใบใหม่ล่าสุด สามร้อยห้าสิบนะพี่เพชรศรีบุรพาเนาะ บอนมีแข้งอยู่ในตระกูลบอนกาบไม้ใหม่ด่างสวยครับพี่ด่างขาวเหลือง ด่างขาวเหลืองสามร้อยห้าสิบบาทเพชรศรีบุรพาใหญ่ๆกระถางห้านิ้วครับพี่ต้นนี้ นราทัศน์ครับพี่ที่มือผมแตะอยู่นี่นราทัศน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ นี่กัดสีสวยกระดูกเข้มๆครับพี่กระดูกเข้มๆนราทัศน์กระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถัดมาตรงนี้เป็นคุณหญิงทองม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันครับ คุณหญิงทองม้วนใหญ่ๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเริ่มกัดชมพูมาแล้วสวยๆ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ เพชรเมืองนนท์ต้นนี้ เพชรเมืองนนท์เพชรเมืองนนท์ เพชรเมืองนนท์หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะต้นนี้ เพชรเมืองนนท์ ออกจะสูงหน่อยนะพี่เพราะว่าผมเพิ่งแยกมาอีกตู้หนึ่งเนาะไม้มันไม้มันเบียดกันอยู่เพิ่งเอามาวางกระจายกัน จะออกความจะออกสูงหน่อย แต่ด่างสวยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเมืองนนท์แล้วก็มี อ่าพญานาคราชครับพี่พญานาคราช อ่าเป็นไม้ที่เริ่มมีหัวแล้วอย่างต้นเนี้ย มีสองต้นในกระถางนะพี่สองต้นในกระถางพญานาคราชอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าใครจะเอาต้นที่มันมีหน่อมาด้วยแบบนี้ครับพี่ ต้นนี้ ต้นนี้ผมขอสองร้อยแล้วกันสองร้อยกระถางห้านิ้วคือมีหน่อ ขึ้นมานะพี่เนาะ นี่สองร้อยบาทพญานาคราชถ้าเป็นต้นเดียวแบบนี้แต่คือเลี้ยงมาพร้อมกันนะพี่อันนี้คือผมอัพกระถางห้าแล้วไงน้องเลยแบบมีหน่อมาเร็วกว่าเพื่อนๆ อ่ะอย่างเงี้ยยังอยู่กระถางสี่อยู่เอาหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็อย่างเงี้ยสองกระถางนี้มัน เป็นกระถางห้าที่มีหน่อขึ้นมาแล้วครับพี่เนี่ยเนาะเอาสองร้อยครับพี่ต้นกระถางห้าสองร้อย ต้นกระถางสี่หนึ่งร้อยห้าสิบพญานาคราชเดี๋ยวเลี้ยงโตเต็มที่มีหงอนเหมือนพญานาคเลยพี่สวยมาก อ่ะประมาณนี้นะครับพี่มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีนะพี่มีเก็บเงินปลายทางเนาะสนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับสอง สาม สี่บารมีบอนฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ